เริมที่ปากเป็นครั้งแรกก็จะมีครั้งที่ 2 3 4 ตามมา เริมที่ปากถ้าเป็นห้ามมีเพศสัมพันธ์เด็ดขาด เริมที่ปากเป็นได้หายเองเป็นไม่จำเป็นต้องไปหาหมอ สารพัดความเชื่ออันไหนจริงอันไหนหลอกวันนี้เรามารู้กันนะครับ มาดูความเชื่อที่ 1 กันนะครับ เริมที่ปากเป็นครั้งแรกก็จะเป็นครั้งที่ 2 3 4 ตามมาคำตอบคือจริงนะครับ เริมเนี่ยเกิดจากเชื้อที่เรียกว่า Herpes simplex virus นะครับ เชื้อเริมเองเนี่ยถ้าใครก็ตามเนี่ยเคยติดแล้วเนี่ยเจ้าเชื้อไวรัสตัวนี้เองก็จะหลบอยู่ในปมประสาทนะครับ วันดีคืนร้ายที่ใครเครียดพักผ่อนน้อยนะครับ ก็จะมีโอกาสกลับมาเป็นซ้ำได้ และมักจะเป็นในตำแหน่งเดิมๆนั่นเองนะครับ มาดูความเชื่อที่ 2 กันนะครับ เริมที่ปากถ้าเป็นห้ามมีเพศสัมพันธ์จริงหรือไม่นะครับคำตอบคือจริงนะครับ เริมนะครับเป็นเชื้อไวรัสที่ติดต่อกันผ่านทางการสัมผัส ไม่ว่าจะเป็นการจูบการสัมผัสโดยตรงทางผิวหนังนะครับ ทีนี้กรณีที่เรามีเพศสัมพันธ์นะครับก็เลี่ยงไม่ได้ที่เราจะต้องมีการกอดจูบหรือมีการสัมผัสนะครับโดยตรงทางผิวหนังฉะนั้นแล้วก็มีโอกาสที่จะติดเริมได้ง่ายนะครับ หากคนที่เป็นเริมเป็นแล้วควรจะรีบรักษาให้หายนะครับ ในกรณีที่เป็นเริมแล้วนะครับ ก็ต้องรอให้รอยโรคนั้นหายไปเลย หรือรอยโรคตกสะเก็ดหมดแล้วนะครับ ถึงจะมีเพศสัมพันธ์ได้อย่างปลอดภัยนะครับ มาดูความเชื่อสุดท้ายกันนะครับ เริมที่ปากเป็นได้หายเองเป็น ไม่จำเป็นต้องไปหาหมอคำตอบคือจริงนะครับ การที่คนเป็นเริมนะครับ หากมีตุ่มเล็กๆ เจ็บที่บริเวณริมฝีปากนะครับ ควรที่จะรีบไปพบแพทย์และกินยาเพื่อฆ่าไวรัส แต่ในบางรายบางคนเขาไม่รู้ว่าตัวเองเป็นเพราะอาการมันน้อยนะครับ ตุ่มพวกนี้ก็จะค่อยๆยุบไปเอง เนื่องจากภูมิคุ้มกันของเขาจะค่อยๆดีขึ้น แล้วก็ไม่ได้มีการเจ็บป่วยเรื้อรังไปมานานๆ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยโอกาสที่คนคนนั้นจะหายเองได้ก็มีนะครับอาการแสดงของเริมนะครับ ถ้าเป็นครั้งแรกนะครับ อาการจะค่อนข้างรุนแรง จะมีตุ่มน้ำใสเล็กๆ เจ็บแสบ แล้วก็ค่อยๆแตกเป็นแผลเล็กๆ ในบางรายเนี่ยถ้ามีการลุกลามมากขึ้น อาจจะพบต่อมน้ำเหลืองโตได้ แต่ถ้ากรณีที่เป็นซ้ำเนี่ยรอยโรคจะไม่รุนแรงเหมือนครั้งแรกนะครับ การรับมือเบื้องต้นนะครับ อันแรกคือพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ แล้วก็ถ้ากรณีที่รอยโรคเป็นเล็กๆน้อยๆเนี่ย คนไข้บางรายอาจจะไปซื้อยามาทาเองได้ เพื่อลดความรุนแรงนะครับ แล้วก็ทำให้เริมเนี่ยหายได้เร็วขึ้นนะครับแต่กรณีที่เริมเป็นมากขึ้น เป็นไม่หาย หรือว่ามีการเจ็บมากด้วย มีไข้ร่วมด้วยเนี่ย อาจจะต้องไปพบแพทย์นะครับ เพื่อรับยานะครับ ยาที่รับประทานนะครับ ก็จะเป็นยาในกลุ่มที่ฆ่าเชื้อไวรัสได้นะครับ เริมเนี่ยไม่ใช่โรคที่น่ารังเกียจ เป็นได้ก็หายได้นะครับ หากเป็นแล้วควรที่จะรีบรักษาทันที เพื่อป้องกันการแพร่เชื้อไปสู่คนอื่นนะครับ ที่สำคัญนะครับ อย่าลืมพักผ่อนให้เต็มที่นะครับ